สวัสดีครับ จากคลิปที่ผ่านมานะครับ ลูกค้าใช้งานจอ GPS ของ Garmin นะครับ เพียง 1 จอ แล้วก็มีจอเครื่องยนต์เล็กอีก 1 จอนะครับผม ลูกค้าจึงอยากให้เราช่วยดูจอใหม่เพื่อมาติดเพิ่มหรือเปลี่ยนเอาจอเดิมที่มีออกและ ให้เอาจอเครื่องยนต์ออกไปด้วยครับ เราจึงได้เสนอรุ่น gpsmap Series X3 นะครับ หรือรุ่น 1223 XSV ให้นะครับ เป็นซีรีส์ใหม่ยอดนิยม แล้วเราก็นำแบบเจาะฝังของ รุ่น 12 นิ้วนะครับ ไปเทียบที่หน้างานจริงเพื่อดูว่าสามารถใส่จอ 12 นิ้ว 2 จอได้หรือไม่นะครับ แล้วก็มีการ สั่งทำ แผงหน้าปัดใหม่ให้มีความทันสมัยมากขึ้น และเราก็นำตัวเครื่องของจริงนะครับ เข้าไปใส่เทียบดูนะครับผม พอแกะสติกเกอร์ออกมาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว 2 เครื่องก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สามารถรองรับกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีอยู่แล้วในเรือได้ ไม่ว่าจะเป็น AIS นะครับ ตัว radar นะครับ Autopilot หรือ ตัวระบบ nmea 2000 VHF ก็ รองรับหมดนะครับผม เครื่องยนต์ของ Mercury ก็สามารถนำมาโชว์ที่หน้าจอเครื่องของ GPS ได้เลยนะครับ สามารถสลับกันไปมาได้ว่าจะเปิดเป็น AIS เป็น Map เป็น ข้อมูลเครื่องยนต์ เป็น radar เป็น ซาวเดอร์ ก็สามารถโชว์ได้ทั้ง 2 จอเลยนะครับ เพราะว่า 2 จอนี้สามารถลิงก์กันได้นะครับ หนึ่งสิ่งนะครับที่ลูกค้าเปลี่ยนในเรือก็คือวิทยุสื่อสาร VHF นะครับ ซึ่งของเดิมจะเป็นรุ่น 210 ตัวใหม่จะเป็นรุ่น VHF 215 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นในปัจจุบันที่ดีกว่านะครับผมครับลูกค้าใช้การ เชื่อมต่อข้อมูลเครื่องยนต์เข้าระบบ nmea 2000 ผ่าน Vessel View Link นะครับผม แต่ลูกค้าได้ซื้อตัว Smart Craft Connect มานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธและ Wi-Fi ได้นะครับทำให้ เข้ากับของอุปกรณ์ Garmin ก็ได้ดีขึ้นครับ และนี่คือภาพที่ใช้งานจริงในเรือนะครับ ที่เราใช้เชื่อมต่อเครื่องยนต์ Mercury นะครับ ผ่านตัว Smart Craft Connect นะครับ ก็จะโชว์ทั้ง ความเร็วรอบนะครับผม แล้วก็ความเร็ว GPS นะครับ น้ำมันที่อยู่นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนข้อมูลไปดูเป็นแบบ multifunction ได้ ก็จะมี แถบข้อมูลเครื่องยนต์อยู่ด้านบนนะครับผม ช่องซ้ายเนี่ยเราจะเปิดเป็น radar นะครับ ช่องขวาเราเปิดเป็นข้อมูลของเครื่องยนต์ ด้านล่างก็จะมีเป็นพวกแถบเข็มทิศนะครับ ก็สามารถเปิดควบคู่กันไปได้ หรือหากข้อมูลในช่องขวานะครับ เราไม่อยากจะดูเป็นข้อมูลเครื่องยนต์เพราะว่าอาจจะไปซ้ำกับข้อมูลด้านบนแล้วนะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะให้ดูในการของ ที่เรา overlay แผ่น radar นะครับ อยู่บนแผนที่ นะครับ แล้วก็ความคมชัดของ radar ตัวนี้นะครับ Phantom 18X ไว้นะครับ ด้านล่างด้านหลังเรือที่เห็นนะครับ มันเป็นคลื่นจากท้ายเรือที่เรา วิ่งมานะครับ แต่ว่า radar ก็จับได้นะครับผม